ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย
ครับ
จังหวัดสกลนคร
ครับ
ได้จำพรรษาอยู่กับท่าน ได้ปีหนึ่ง ตอนนั้นก็มีอาจารย์อินตา เป็นอาจารย์
ครับ
และที่ไปอยู่ด้วยกันก็มีอาจารย์แหวน
ครับ
ที่เป็นเจ้าคณะอำเภอองค์ปัจจุบัน
ครับ
อยู่ด้วยกัน พรรษาหนึ่ง หลังจากนั้นก็ ไป เรียนหนังสือ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
ครับ
เรียนหนังสือ นักธรรมโท
ครับ
ไปได้อยู่ตรงนั้น
ครับ
เรียนบาลี
ครับ
เรียนภาษาอังกฤษ แต่มันก็ไม่จบ
ครับ
เรียนบาลีอยู่ 3-4 ปี
ครับ
อยู่ตรงนั้น
ครับ
ตอนเช้าก็เข้าเรียนนักธรรม ตอนเที่ยงโรงเรียนบาลี
ครับ
ตอนเย็น ก็ เรียนภาษาอังกฤษ
ครับ
ภาษาอังกฤษไม่ได้
ครับ
เพราะ เรียนเดือนเดียว
ครับ
เรียนเดือนเดียวครูก็เข้า กรุงเทพ
ครับ
ไม่กลับออกมา ก็เลยอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ที่วัดจันทนาราม
ครับ ครับ
พออายุครบ 20 ปี โยมที่วัดจันทนาราม โยมอุปถาก ก็ให้บวชเป็นพระ
ครับ
อายุ 20 ปีบวชเป็นพระ ก็เรียนหนังสือต่อในปีหนึ่งก็ หลังจากนั้นก็ขึ้น สุขภาพก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ขึ้นกลับขึ้นมาบ้าน กลับขึ้นมาบ้าน ก็อยู่ได้ปีหนึ่งนี่ยังไง มาจำพรรษาเลยมาอะไรอยู่นี่นะ ก็ สาเหตุที่มาก็ไม่สบาย
ฮะ
คือเรียน บาลีมัน ได้ใช้ ความจำเยอะนะ
ครับ
ท่องตั้ง5 เล่ม
อืม
ท่องบาลีด้วย
ครับ
ท่องนักธรรมด้วย
ครับ
ท่องภาษาอังกฤษด้วย
อืม
มันก็เลยผสมผสานกัน
อืม
นักธรรมก็ ขึ้นมาที่นี่ก็มา สอบนักธรรม เอก ที่จังหวัดหนองคาย
ครับ
มาเรียนบาลีต่อ
ครับ
กับท่านเจ้าคุณ เรียนต่อกับท่านเจ้าคุณ เจ้าคุณธรรมไตรโลก ธรรมไตรโลกาจารย์
ครับ
แต่แก่เจ้าคุณเทพบัณฑิตสมัยนั้น ก็เรียนอยู่ด้วยกัน5 องค์
ครับ
อาตมา มันเหนื่อย
ครับ
ก็ว่าจะสอบประโยค3ให้มันได้
อือฮึ
แต่มันก็สอบไม่ได้
ครับ
ก็อุตส่าห์สู้พยายาม ทำทั้งการนอกการใน คือไปอยู่หนองคาย ได้ทำประโยชน์หลายอย่าง
อือฮึ
อากาศร้อนๆ ท่านไม่ให้ใส่รองเท้า มันมีกระดาน3 แผ่น
ครับ
ข้ามไปเรียนหนังสือ วัดศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
ครับ
เรียนบาลี ท่านไม่ใส่รองเท้า
อืม
ที่นี่ยางมันจะขึ้นยาง อันนั้นมันก็ อดทนสู้เอา ขยัน ก็ไปเกือบทุกวันนะ
ครับ
เพื่อนที่เรียนในกันก็ได้มาหาประโยค3มันได้2 องค์3 องค์นี่แหละประมาณนี้
ครับ
องค์หนึ่งเป็นเพื่อนกัน ก็ได้อยู่มา ได้เป็น เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย
ครับ
สมัยปัจจุบันก็ มรณภาพแล้ว
ครับ
รุ่นเดียวกันก็จะเหลือ คงจะเหลืออาตมาหรือใครไม่จำไม่ได้เหลืออาตมา
ครับ ครับ
ส่วนมากก็ไป ทำศึกหาลาเพศไปก็มี ที่เป็นเพื่อนเดียวกันก็ ศึกอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ก็ไม่ได้ไปหากันเท่าไหร่ปัจจุบันก็คงจะ
อือฮึ
ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เหตุจะศึกก็เพราะอะไร เพราะ หมดความเพียรนั่นแหละ
อืม
ตามพูดตามหลัก
ครับ
มาอยู่ที่นี่ ก็ได้พาครูบาไป
ครับ
คัดเลือกทหาร เดินจากนี่ไปบึงกาฬ
ครับ
2 คืน 3 วัน ไปตอน ท่านบอกว่าขากลับ ท่านจะพาขึ้นเรือ ก็ลงไปถามท่าเรือดู เรือมันก็จะ เอา ราคา20 บาทนะค่าเรือ
ครับ
ครูบาก็ว่าไม่ต้องขึ้นแล้วค่าเรือมันแพง
อืม
ก็เลยเดินขึ้นมาตามเคย เดินมาเดินมาเดินมา มาก็ มาถึงบ้านดอนเสียด กลางคืน ช้างมันก็ออกปุ้งปังปุ้งปัง ก็พากันยืน ช้างถ้าหลายตัว มันจะหนีไปนะ
ครับ
ถ้าตัวเดียวมันสู้
อือฮึ
อย่าไปสู้มันนี่
อือฮึ
เราเนี่ยนี่
อือฮึ
มาก็มาอยู่ที่ บ้านจ้องคลองหลง ที่นั้นนกโอ้ยังเยอะอยู่
ครับ
สัตว์ป่าก็เยอะช้างก็เยอะ
อือฮึ
ตอนไปอยู่นั้นก็ได้ขึ้นไปภูวัว
ครับ
ไปนอนอยู่ ภูถ้ำพระ ที่อาจารย์ฟั่นสร้างเอาไว้
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมี
อืม
มันอยู่ใกล้ๆกับวัดอาจารย์ อะไรอยู่อาจารย์อุทัยอยู่
ครับ
สมัยนี้ก็อาจารย์เสถียรอยู่อาจารย์อุทัยไปอยู่เขาใหญ่
ครับ
เพราะ อาจารย์มหาบัว ให้ไปอยู่เขาใหญ่ ส่วนอาจารย์เสถียร ก็ ยังอยู่ที่บัวปัจจุบัน
ครับ
เดี๋ยวนี้มันก็ยัง มี ถ้ำที่อาตมานอนยังอยู่ ที่ไปนอน วันนั้นก็บังเอิญไป จะไปหาหวาย หวายที่ช้างมันดึงลง ไปก็ไปเห็นลูกอีเก้งเขาก็ไล่ มันก็ได้มา
ครับ
เราจะเลี้ยงหรือจะปล่อย อาจารย์ก็บอกว่าปล่อยไป
อือฮึ
ไอ้พวกหนึ่งมีเข็มทิศ
ครับ
มันแบ่งเป็นสองกลุ่มหลังจากไล่ลูกอีเก้งเสร็จ
ครับ
หลงกันทีนี้
อือฮึ
คืนนั้นฝนตกทั้งคืน
ครับ
พวกมาถึงฐานทัพ แต่พวกนั้นนอนอยู่ นอนแหละ นอนอยู่ ริมโค้งอ่ะ
ครับ
กลางคืนก็ฝนตกไหลเอา ลมเอา ตาน้ำเอาอะไรลงไปวังนองเดี๋ยวนี้ก็ยังวังนอง
ครับ
มันเป็นที่ ที่ทำพระที่อาจารย์นี่อยู่
อืม
พ่อตาวาก็นอนที่อาจารย์ฟั่นทำอยู่นั่นแหละ มันเป็นร้านแล้วก็นอน หน้าถ้ำมันมีพระ เขาเรียกว่าภูถ้ำพระ
ครับ
กลางคืนมา8 ค่ำ 15 ค่ำ ช้างมันจะลงมา
ครับ
เป็นฝูง
อืม
ไปเดิน กลางคืนอาจารย์บอกว่าอย่าสายไป เดี๋ยวช้างมันจะตก
อืม
มันจะตกเหวตาย
ครับ
มันก็ลงไป15 ค่ำมันก็ออก
อืม
มันเป็นอย่างนั้น
หลวงปู่กลัวไหมฮะตอนนั้นหลวงปู่ฮะ
มันก็ไม่กลัวเท่าไหร่เพราะมีเพื่อนมีอะไรอยู่
เหรอฮะ
ก็ไปยืนในโขดตรงนั้น
ครับ
เพราะมันเป็นอันนั้น อยู่ในนั้นมันดีนะ
ครับ
แดดมันถูกหิน
ครับ
กลางคืนมันก็อุ่นถ้าเป็นหน้าหนาว
ครับ
ทำความภาคความเพียรอะไร
อืม
มันได้สบาย อาตมาก็เป็นเณรสมัยนั้น
ครับ
ได้ไปขุด มันมีพวก ที่เป็น เคยไป เขาเรียกเป็นพรานเป็นนายพรานเป็นอะไรอยู่แต่ก่อนเขารู้
ครับ
จุดไหนเป็นอะไรอะไรอยู่ที่ไหน
อือฮึ
ทางขึ้นทางลง
ครับ
เขาจะพาขึ้นไป
อืม
หาบข้าวขึ้นไป
ครับ
มันอยู่7 วันหรือเท่าไหร่นะ ประมาณนี้แหละ
ครับ
ก็ ไปขุดมันนะ
ครับ
ขุดมันก็มาต้ม
ครับ
ต้มใส่ข้าวแล้วก็ฉัน
ครับ
ฉันแล้วก็ทำความภาคความเพียร
อืม อืม ครับ
หลังจากนั้นก็ลงมา จากภูถ้ำพระ
ครับ
ก็ไปอยู่กับอาจารย์ชวน
อืม
อาจารย์ชวนสมัยนั้น
ครับ
ท่านก็อยู่ไม่ไกลกันหรอก
อืม
พระก็อยู่นั้น
ครับ
ตอนเช้าลงมาบิณฑบาต ทำสายจบ
อืม
บิณฑบาตเสร็จก็ขึ้นไป
ครับ
มีแม่ชีอยู่3 คน
ครับ
ขึ้นไปก็ ทั้งบาตรครูบาอาจารย์ ใบไม้มันก็ร่วง
ครับ
บางวันก็พัดล้มลง
ครับ
เป็นเณรขึ้นไป ถึงโน้นกว่าจะได้ฉัน ก็3 โมงเช้า วันหนึ่งเขาลาบมะขามป้อม
ครับ
เขาให้ ทำเอ๊ะมันลาบอะไรมันอร่อยเนาะ
อืม
เขาว่ามันแซ่บภาษาอีสาน
ลาบมะขามป้อมหลวงปู่ฮะ อืม
ทำละเอียดนะ
ครับ
แล้วก็ฉัน
อืม
ไปอยู่นั้นก็ อยู่หลายวันพอสมควรนะ
หลวงปู่ฉันกี่มื้อครับหลวงปู่ฮะ
แต่ก่อนมื้อเดียวแล้ว
มื้อเดียวนะหลวงปู่นะหลวงปู่ฉันรวมในบาตรไหมหลวงปู่ฮะ
ฉันรวมในบาตร
อ๋อ
ไม่เหมือนทุกวันนี้
อ่าฮะ อือฮึฉันรวมในบาตรเนี่ยหลวงปู่มันมีท้องเสียมีอะไรไหมหลวงปู่ฮะ หรือไม่อ่ะมัน
ไม่
ชมรมฮะแต่ผมเป็นคน
ธาตุขันธ์อาตมามันถูกกัน
อ๋อ ฮะฮะ
แต่ที่ไปอยู่กับอาจารย์ตื้อเชียงใหม่นั้น
ครับ
ชมรมสู่ร่มโพธิญาณ
ท่านจะไม่ฉันในบาตรอาจารย์ตื้อ
อ่าฮะ
สู่ร่มโพธิญาณ
ฉันนอกบาตร
อ๋อฉันนอกบาตรอือฮึ อืม
หลังจากนั้นมาก็มา มานี่จะมา บ้านมา ประจำพรรษา ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนะฮะ
ลองใต้นะ
อืม
ไปอยู่ควนจง
อ่าฮะ
ไปอยู่ควนจงหลายปีนะ
ครับ
ไปอยู่กับเพื่อนคนนี้ที่เรียนหนังสือที่หนองคาย
ครับ
ชื่อว่าอามร
อือฮึ
ที่อยู่ด้วยกัน
ครับ
อามรไม่เอาอะไรเหรียญก็ไม่เอา
ครับ
ไม่สะสม
อ๋อ
แต่อาตมาชอบเหรียญชอบ ของอย่างนี้แหละ
อ๋อฮะ
ได้มาท่านก็ไม่เอา
ครับ
แจกจ่ายคนอื่นไปหมด
อืม
หลังจากนั้นก็ไป มาจาก อาจารย์มาจากศรีสะเกษ
ครับ
อาจารย์มาจากศรีสะเกษนี่นะ อยู่กับเพื่อนออกมาออกพรรษาก็เพื่อนก็สึก
อือฮึ
อาตมาก็ถึงได้ลงไปอยู่กับหลวงปู่ตื้อนี่ไง
ครับอ๋อ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
อยู่กับหลวงปู่ตื้อเนี่ยอยู่2 ปี
ครับ
อยู่ที่ห้วยน้ำริน
ครับ
ก็อยู่กับอาจารย์ชอบ1 ปี
โอ้อันนี้เป็นสายปฏิบัติทั้งนั้นเลยป่ะ
โอ้
หลวงปู่ฮะ
สุดยอดอาจารย์ตื้ออาจารย์ชอบ
อ๋อฮะ
ก็พระอริยะแล้ว
อ๋อ อ่าฮะ ฮะก็เป็นสายของหลวงปู่มั่นนะครับ
ปู่ตื้อเนี่ยเป็นลูกศิษย์ อาจารย์มั่น
ครับ
ที่พูดได้ก็คือมีอาจารย์ตื้อ
ครับ อืม
ตอนหลวงปู่มั่นป่วยหนักๆท่านถือธุดงค์นะอาจารย์มั่น
ครับ ครับ
ท่านจะเทข้าวต้มลงในบาตร
ครับ
อาจารย์ตื้อบอกว่า ไม่ต้องเทลง
ครับ
ครูอาจารย์ฉันในปิ่นโตก็ได้ท่านก็ไม่ยอม
อืม
ก็ยังเทในบาตร
ครับ
ท่านก็ฉัน
อืม
ธุดงค์ท่านเคร่งมากอาจารย์มั่นนะ
ครับ
เป็นผู้ที่ดูพูดได้ว่าได้ก็อาจารย์มั่นเนาะ
ครับ
นอกนั้นว่าไม่ได้
อืมฮึอืม
แต่อาจารย์ตื้อนะแต่มาไปอยู่ด้วย
ครับ
อยู่2 ปี
อืมฮึ
2 ปี 3 ปีไปอยู่นั่นแหละ
ครับ
ตอนนั้นโอ้ยมันยังเป็นป่าเป็นอะไร
ครับ
พระบาทสี่รอยเนี่ย
อืม
มันยังเป็น ใบไม้ทับถมอยู่
อืม
ป่าเมี่ยง พากันขึ้นไปเที่ยว
ครับ
ทำบันไดขึ้นไปแล้วก็กวาดออกใบไม้
อืมเมื่อก่อนสัตว์ป่าชุกชุมไหมหลวงปู่ฮะ
โอ้เยอะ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 แต่ก่อน
เยอะเลยไหมฮะ แล้วที่ดุดุอะไรพวกนี้หลวงปู่ไม่กลัวฮะพวกเสือพวก
ได้ยินแต่เสียงร้องมัน
ได้ยินแต่เสียงร้อง
เสียงร้องผ่านเก่งโก๊กโก๊กโก๊ก
โอ้ แต่ไม่เห็นตัวหลวงปู่นะ แล้วพวกเขาบอกว่าถ้าเข้าป่าอย่างนี้มันมีผีมีอะไรวิญญาณอะไรหลวงปู่มีไหมหลวงปู่
ไม่ค่อยจะเห็นไม่ค่อยจะปรากฏนะ
อ๋อ ไม่ปรากฏนะฮะฮะ
คือมันยังไม่ยุค ถ้ายุคอาจารย์ อะไร อาจารย์พันหรืออาจารย์พี่กองกอยนะ
ครับอ๋อ
ยุคนั้นมันยังอันนั้นอยู่
ผีกองกอยอะฮะ
มันมาแล้วกลางคืน
อืม อ่าฮะ อ๋อหลวงปู่ไม่เจอนะฮะ
ก็มา ไม่เจอ
อ๋อ ฮะ
คือมันอยู่กับอาจารย์ตื้อมันเป็นอำเภอแม่แตง
ครับ
วัดสันตพล
ครับ
ใกล้ๆกับบ้านโป่งบอนที่อาจารย์เปลี่ยนอยู่
อ๋อฮะ ฮะฮะ
ที่อาจารย์เปลี่ยนอยู่
อาจารย์เปลี่ยนอยู่ฮะอืมอืม
อยู่ตรงนั้น
ครับ
ตอนเช้าไปบิณฑบาตกับท่านเดินไกล
ครับ อืม
บาท
ฮะ
ไปสององค์นั่นแหละ
ครับ
แต่อยู่ใกล้ๆท่านก็ไม่เข้าอำเภอไกล
ครับ
อำเภอแม่แตงมันไกลประมาณสัก กิโลหนึ่งมั้ง
อืม
เดินไปแล้วก็เดินกลับมา
ครับ อืม
เดินกลับมา
หลวงปู่อยู่มหานิกายหรือธรรมยุตท่านปู่ฮะ
ไม่เคยบวชนิกายบวชธรรมยุทธ์ตลอด
ธรรมยุตตลอดนะปู่นะฮะอ๋อ
บวชเป็นเณร3 ปี
ครับ
ไป อุปสมบทเป็นพระอยู่ที่วัดจันทนารามนั่นแหละ
ครับอืม
จังหวัดจันทบุรี
อืม